อ้าว หนูพูดภาษาอะไรลูกให้พี่เล่นแบดมินตันนะลูก หนูพูดภาษาอะไรเนาะ อ้าว เออเอา เอาน้องปอยได้กี่แต้มแล้ว อ้าว ไอ้นี่เป็นกรรมการนะไอ้ดินน้อยเป็นกรรมการนะครับ ไอ้ดินน้อยเป็นกรรมการเลยลูก อ่ะดูพี่ปอยตีเอ้าน้องพี่อิงตี อ้าวกรรมการยืนมองอ้าว <laughs> เอาเอาอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะลูกไปไหนล่ะลูกเอาเอาอ้าวลูกตกตรงนี้ กรรมการมานั่งตรงนี้ มากรรมการมากรรมการมานั่งตรงนี้มาเรามานั่งตรงนี้มา มากรรมการมาตาเอานั่งมาปึ๊บ ปึ๊บอ้าวนั่งลูกนั่งอ่าเป็นกรรมการนะลูกนะ อ่าเป็นกรรมการนะอ้าว อ้าว เอ้ยเอ้ยเอาเชียร์เชียร์ลูกเชียร์ หนูเชียร์ใคร เชียร์อิง ก<laughs> รรมการเชียร์อิงเหรอลูกกรรมการเข้าข้างพี่อิงนี่นี่ <laughs> เชียร์ใครอิงมันวะ เอา เอ้ย เอา เอา